ำหรับทองในวันจันทร์ที่ 30 นะครับ ถ้ามันยังวิ่งเนาะในอาทิตย์หน้าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวิ่งไหมนะครับอาทิตย์หน้า ถ้าตาม เทคนิคเนาะตอนนี้ 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนแรกได้ทำ wedge แล้ว แล้วตอนนี้ได้ทำทะลุ trend line ตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมา ถ้า ยังวิ่งอยู่ นะครับ ผมมองลงนะ ผมมองลงว่ามีโอกาสที่จะลงแบบนี้นะครับ แล้วไปเรื่อยๆ เนาะตามเทคนิคนะครับ ตามเทรนด์เนาะ มีโอกาสลงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือรอ sell เนาะถ้าอีกแท่งเป็นแท่งแดงเนี่ยมีโอกาสที่จะลงสูงนะครับ ก็เป้าถัดไปคือ low ตรงนี้เลย 84 ตรงนี้นะครับ มีอีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นนะครับ ต้องทะลุ high เนี่ย เนาะ37 ตรงนี้นะครับ ทะลุ high นี้ คือขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ ทะลุ low นี้ คือลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนเนี้ยเทรนลง แข็งแกร่งนะครับ เทรนลงแข็งแกร่งกว่าเนาะ มาดู day นะฮะ ก็ต้อง ไว้ 2 ด้านเนาะมี 2 ด้านนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ตีไว้นะครับ ตีไว้ มีโอกาสที่จะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ในกรอบใหญ่เป็นอย่างนี้เนาะ sideway กรอบใหญ่นะครับ มาดู4ชั่วโมงต่อนะ เมื่อกี้พอตี trend line จากข้างล่างนะ อาจจะเป็นแนวรับโซนเนี้ย trend line ตรงนี้นะครับ ให้ระวังเนาะตอนแรกว่าลงตรงนี้ใช่ไหมพอมาตี trend line day เนี่ย ก็เป็นเมื่อกี้แหละนะครับ แนวรับตรงนี้เลยเนาะแนวรับตรงนี้เลยเนาะให้ระวังด้วย ถ้ามองภาพใหญ่ในระดับ day มันยังคงเป็น sideway sideway สามเหลี่ยม มีโอกาสเด้งขึ้นเด้งลงได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังเนาะ ช่วงปีใหม่ตอนนี้อาจจะ volume ไม่มากนะครับ ให้เน้นเก็บสั้นไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ